Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับ พิรชัช FCTPchannel นะครับแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะครับ เป็นประเด็นที่ มีอยู่ในกระแสสังคมมากมายนะครับ เกี่ยวข้องกับ มีนะครับ เจ้ากระทรวงหนึ่งนะครับ ที่นะครับออกมาพูดว่า กรณีว้าแดงเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าคนไทยเนี่ย กำลังบ้าสงคราม บ้าสงคราม ในความหมายว่าที่คนไทยส่วนมากไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าใครเนี่ยฮะ ก็กำลังมี ปัญหากำลังพูดกันทั่วไปในสังคมไทยก็คือเรื่องว้าแดง ก็คือ การเข้ามายึดประเทศไทย หลายจุด ซึ่งก็มีการสำรวจแล้วว่าเป็นการเข้ามาในแผ่นดินไทยจริงๆแล้วก็ว้าแดงเข้ามาสร้างฐานที่มั่นอย่างมั่นคงแล้ว พอจะมีการพูดว่าจะมีการผลักดัน จะมีการผลักดัน ถ้าผลักดันบอกให้ออกไปไม่ได้ก็ผลักดันผลักดันยังไงอ่ะ ผลักดันก็คือการใช้อาวุธ แต่กลายเป็นว่า ทางการเมืองนี่แหละครับ ก็บอกว่า อย่ากระหายสงคราม ต้องเจรจา เจรจาอีกเจรจาแล้วเจรจาอีกเจรจาจนว้าแดงมั่นคงในพื้นที่ แล้วเข้ามาลาดตระเวนภายในประเทศไทย จนประชาชนในแถบนั้นไปหากินที่นั่นไม่ได้ เพราะว้าแดงมันบอกว่าเป็นที่ของมัน พอมีกระแสสังคมมากมายในเรื่องนี้ก็คือเฮ้ย ประเทศไทยเสียดินแดนไปแล้วแบบนี้ ก็ต้องผลักดัน แต่กลับมีคำวลีว่าพวกกระหายสงคราม ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องถามว่าหนึ่งเราเสียดินแดนหรือยัง สอง มีมาตรการหรือว่ามีการแถลงเพิ่มเติมอะไรหรือไม่ มันเป็นเหมือนสงครามเย็น คำว่ารอเจรจารอเจรจากับใคร เพราะประเทศไทยเจรจากับว้าแดงตรงๆไม่ได้ เหมือนจะมีภาพว่าทหารไทยไปนั่งคุยกับ ทหารว้าแดง แต่ทหารว้าแดงมันไม่สามารถที่จะตัดสินใจเองได้ มันบอกว่าจะนำความนี้ไปรายงานรายงานใครอ่ะ ถ้าเป็นคุณ อยู่อย่างมั่นคงในที่ดิน ถ้าเป็นพวกคุณอยู่อย่างมั่นคงแล้วปลอดภัยแล้วในที่ดินตรงนั้น แล้วมีเจ้าของที่ดินแบบนอบน้อมถ่อมตนมากว่าเออ เรามาคุยกันเถอะ อันนั้นเป็นที่ดินของเรานะออกได้แล้ว กลุ่มนักรบแถบนั้นเนี่ยมันจะกลัวไหมมันจะกลัวความเมตตาไหม มันไม่กลัว ใจจริงมันอยาก ได้ประเทศไทยทั้งหมดด้วยซ้ำมั้ง ดังนั้นระหว่างเจรจาเจรจามาสิบปีแล้วนะครับ จะเจรจาอีกสิบปีเป็นไปได้ไหม ถามว่าตอนนี้ในพื้นที่แถบนั้นเนี่ย นับว่าประเทศไทยเสียดินแดนไปหรือยัง ถ้าบอกว่ายังไม่เสียดินแดน อะไรยืนยันว่า เรายังไม่เสียดินแดนหรือเพราะว่ามโนว่า ตราบใดที่ยังอยู่ในระหว่างเจรจาคือไม่เสียดินแดนใช่ไหม ก็บอกว่าเข้าไปอยู่สิบปีแล้วเนี่ยก็เจรจามาเรื่อยๆใช่ไหม ปัจจุบันยังเจรจา ระหว่างอยู่ระหว่างเจรจาหมายความว่ายังเจรจาได้ใช่ไหม เอาให้แน่ลองแถลงดู ลองพูดให้ประชาชนเขารู้ดูว่าที่ว่าเจรจาเนี่ย มันขั้นตอนไปถึงไหนแล้ว มันมีประเทศไทยประเทศเดียวละมั้ง ที่ ชนกลุ่มใดมายึดประเทศไทยอ่ะมายึดแผ่นดินตัวเองแล้วนะฮะก็ยังใช้การเจรจา ถ้าจะเอาเจรจาเป็นหลัก ขนาดนี้แล้วเนี่ย โลกคงไม่ต้องผลิตอาวุธแล้วละมั้งก็คือเจรจา เจรจากันไปเรื่อยๆเจรจากันไปเรื่อยๆทำมาหากินไปเรื่อยๆเจรจากันไปเรื่อยๆจนตั้งโรงงานผลิตยาบ้าได้แล้วอ่ะก็เจรจาไปเรื่อยๆเขาเจรจาไปเขาผลิตยาบ้าแล้วก็ส่งมาขายในประเทศไทย ก็เจรจาไปเรื่อยๆ คำถามง่ายๆครับว่าตอนนี้นับว่าประเทศไทยเสียดินแดนแถบนั้นไปหรือยัง ถ้ายัง อะไรยืนยันว่ายัง แล้วคนมาลุก เขาคิดว่าเขามาลุก ดินแดนของไทยใช่หรือไม่ หรือเขาคิดว่าที่นั่นไม่ใช่ของไทยแล้ว เขาจึงอยู่ในนั้น เอาให้แน่ มันเสียหายนะครับที่มี คนมาบอกว่า ตอนนี้ประเทศไทยกระหายสงคราม ไทยนี่รักสงบ คนไทยไม่ เชื่อว่าคนไทยนะฮะไม่อยากลุกลานประเทศไหนแน่ๆครับ แต่ตอนนี้ประเทศไทยถูกลุกลาน เพลงนี้ยังใช้อยู่ได้ไหม ไทยนี่รักสงบถูกต้องครับ แต่ถึงรบไม่ขลาด มีคนกลัวสงคราม ก็แสดงว่าขี้ขลาด ถ้าต้องรบ ต้องทำสงครามก็อย่าขี้ขลาด มันเสียศักดิ์ศรีมันมีผลทางจิตวิทยาอื่นๆด้วย เหลียวก็ว้าแดงว้าดำว้าเขียวว้าเหลืองก็คงโอ้ย ถ้าอย่างนี้เราควรจะไปยึดนานแล้วเนี่ย คงจะได้เจรจา มาตลอด ก็คงได้อยู่ที่นั่นไปอีกนาน อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ สรุปความคิดแบบนี้มันยังใช้ได้อยู่ในทุกวันนี้ไหม ยูเครน รัสเซียเขาคงพยายามเจรจาแล้วมันไม่เสร็จ ก็ต้องต่อสู้กัน อิสราเอลปาเลสไตน์ก็คงเจรจากันแล้วหลายครั้งหลายปีหลายชาติแล้ว มันก็ไม่ได้จบด้วยการเจรจา มีอะไรบ้างที่เจรจาแล้วคืนดีกันกลับไปบ้างไม่มีฮะไม่มี นะครับ หรือจะให้มาตรฐานระหว่างไทยกับว้าแดงเจรจากันยี่สิบปี จนลูกหลานว้าแดงออกมาจนเขาเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยสมมุติเนี่ย จู่ๆมีคนบอกว่าที่ดินที่เป็นของเขา แล้วใครจะยอมล่ะครับ ก็ต้องทำสงคราม ดังนั้นเรื่องนี้ครับก็ต้องถามคนไทยว่าตอนนี้นับว่าประเทศไทยเสียแผ่นดินไปหรือยัง ถ้าเสีย ก็ต้องทำสงคราม หรือมีอะไรยืนยันว่าประเทศไทยยังไม่เสียดินแดนนะ อันนี้ก็ให้คนไทยพิจารณาเอาแล้วกันว่า ระหว่างที่บอกว่า คนไทยกระหายสงครามเนี่ย จริงๆพูดผิดครับ กล่าวหาไทยนะกล่าวหาคนไทยด้วยกันเองเพราะประเทศไทยรักสงบ แต่ถึงรบแสดงว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ให้รบ พื้นที่สุดท้ายต้องใช้กำลังแล้วเมื่อไหร่จะพื้นที่สุดท้ายลองบอกขั้นตอนให้คนไทยดูซิว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายเพราะอะไร เจรจามีความคืบหน้าหรือไม่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้า ทำให้คนไทยอึดอัดทหารอึดอัด ดังนั้นเรื่องนี้จะจบอยู่ที่เรื่องอะไร ระวังนะครับว่าปัญหานี้มันจะกลายเป็น ปัญหาทะเลาะวิวาทปัญหาทะเลาะกันในประเทศไทยเอง ว้าแดงเขาไม่รู้เรื่องเขามาอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วเขาไม่รู้เรื่องเขาอยู่เฉยๆ แต่ประเทศไทย อาจจะถึงขั้นแตกแยก แค่ในเรื่องคำว่ากระหายสงครามหรือว่า จะต้องรักษาผืนแผ่นดิน โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ